การขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ก็มี อยู่หลายวิธีนะครับ อ่าที่นิยมกันก็คือมีนะครับมีการตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งแล้วก็ มีการ ขุดเหงานะครับขุดเหงา ขุดเหงาไป ปลูกเลยนะครับขุดเอาเหงามันนะครับ หรือว่าจะเป็นการ เอาป่องนะครับช่วงนี้นะครับ ชำป่องนะครับ ตัดเอาป่องประมาณนี้นะครับไปฝังดินนะครับไปชำไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ หลักๆก็จะมีสามวิธีนะครับมีการ ตอนกิ่งนะครับ ชำป่องนะครับแล้วก็ ขุดเหงานะครับ แต่ว่าไผ่ตงนี้ ก็ยังมีการเพาะเมล็ดนะครับบางบาง ไผ่บางต้นเนี่ยถามมีมีเม็ดนะครับเขาก็ไปเพาะอยู่ครับแต่ว่าไผ่ตงสามารถขยายพันธุ์ ก็คือใส่สามวิธีนะครับแต่ละวิธีมันก็ ยากง่ายแตกต่างกันนะครับถ้าขุดเหงานี่ก็ขอ ข้อดีมันก็คือมันสามารถ แท่งนอออกมาได้ ออกมาแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ ลูกของเพิ่นออกมาก็สิใหญ่เร็วนะครับถ้าเป็นลำใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการตอนกิ่งนี่นะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับก็นี่เป็นการนะ ช่ำกิ่งนะครับ ช่ำกิ่งตอนกิ่งนะครับ ปีแรกมันสิบ่ใหญ่นะครับ ปีแรกต่อต่อเพิ่นนี่ เราหน่อยๆนะครับนี่ ปีแรกมันจะออกลูกประมาณนี้นะครับปีสองนะครับ ปีสองก็ ใหญ่มาทำนี้นะครับ แต่ใช้ดีนะครับ การ การตอนนะครับการตอนกิ่งนะครับการขยายพันธุ์นะครับ การขยายพันธุ์ไผ่พวกนี้เขาสิใส่ ไผ่ประมาณอ่าอยู่ปีหนึ่งนะครับต้นนี้กำลังสิเข้าขวบปีนะครับต้นนี้ เข้าขวบปีนะครับถ้าแก่หลาย มันสิบ่ออกออกหากนะครับมันสิบ่มีหากอากาศนะครับ สังเกตเบิ่งครับ ตัวนี้ มันจะมีหากอากาศหน่อยๆนี่นะครับออกตาม งามันครับถ้าสิตอน ตอนเรียกว่าช่ำตัดงามันนี่ก็ไปช่ำใส่ถุงดำเลยก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่ถนัดไผนะครับมันจะมีหลากอากาศออกมาทางนี้นะครับ อ่าตัวนี้ครับ ตอนไหวนะครับ อืม ป่องนะครับต้นนี้ครับ นี่ครับเป็นครับป่อง เอาใส่ป่องมันนะครับป่องไผ่ใหญ่ๆนะครับตัดมานะครับ แล้วเราก็ไปเพาะใส่ กระสอบหรือว่าถุงดำก็ได้นะครับ นี่คือตอนะครับตอแหลกคนนี้ครับ ตอแหลกนะครับ นี่ไผ่ตัวนี้สองปีนะครับกับสีบัวใหญ่เป็นไร เพราะว่า อ่าเฮาปลูก ปลูกอยู่ในที่ที่โล่งนะครับมันบ่มีพี่เลี้ยงนะครับ ก็เอามาทดลองเบิ่งนะครับชำป่องนะครับ ก็เกิดอยู่ครับ ก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจังการตอนกิ่งนะครับการขุดเหงาไปปลูกนะครับ แต่ก็เกิดนะครับ อ่าลูกเพิ่นนี่ อ่าตัวนี้สองปีแล้วครับ ก็ถือว่าเกิดอยู่ นี่ครับเขาจะป่องนี่ครับ อ่าป่องนี่ครับตัดเอาป่องนะครับ ตัดนี้นะครับแล้วมาตัดตัดนี่ช่วงนี้ครับแล้วก็ไป ชำใส่ถุงดำไว้นะครับแล้วจะเอาปลูกนะครับ การขยายพันธุ์ในวิธีการ ชำป่องนะครับ ไต่กันนะครับนี่ หากเพิ่นสิออกตามนี้นะครับตามขอป่อง หากอากาศเพิ่น นี่ครับการชำป่องนะครับ ตัวนี้อายุสองปีนะครับ กระปูที่โด่งแน่นะครับ ปีนี้น่าจะออกนอน่าจะใหญ่นะครับน่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไผ่ตงนี้ ขนาดที่ว่าเป็นไผ่ที่ขนาดใหญ่นะครับ เขตภาคอีสานเฮานะครับ เอาไปลอง ชำเบิ่งครับถ้า พี่น้องสนใจนะครับการขยายพันธุ์ไผ่ครับบ่ยากนะครับ ครับสวัสดีครับ